สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับออยอีซูซุคิงยนต์ที่คิงยนต์นางรองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออยไม่ได้อยู่ที่คิงยนต์นางรองนะ ก็คือ move out ออกมานะคะ ตอนนี้ออยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คืออยู่ที่สวนของคุณเกมหรือว่าคุณทศพลอินกระโทกค่ะ เดี๋ยวคุณเกมหน้าตาเป็นอย่างไรหล่อเหลาขนาดไหนเจ้าของสวน พื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อยู่ท่ามกลางแมกไม้ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณเกมเลยค่ะ ตบมือตบมือตบมือ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเกม
สวัสดีครับ
สบายดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ก็คือตอนนี้ก็คือว่าทำทำเป็นประเภทแบบไร่นาสวนผสมใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นลักษณะเกษตรผสมผสาน
ครับ
ที่นี่มีปลูกอะไรบ้างคะ
ก็มีไม้ผล
ไม้ผลมี
ไม้ไม้ยืนต้นอ่านาข้าว
ไม้ยืนต้น นาข้าว
พืชไร่ก็จะเป็นอ่า
โอ้
ข้าวโพด
ข้าวโพดด้วย
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
แล้วก็อ้อยหวานอ้อยอ้อย
มีอ้อยหวานด้วย
อ้อยคั้นน้ำครับ
โอ้โห มันมีอ้อยหวานกับมีอ้อยขมด้วยเหรอคะ
อ่าอ้อยอ้อยโรงงานกับอ้อยคั้นน้ำต่างกันครับ
อ๋ออันนี้อ้อยคั้นน้ำขาย
ใช่ครับขาย
ที่เขาขายตาม
ใช่ครับตามทางใช่ครับ
บรรจุขวด โอ้โห ทำหลายอย่างมากเลย ทำทำคนเดียวหรือว่ามีลูกน้องกี่คนคะ
ก็มีมีมีคนงานช่วยด้วยครับ
เอามีคนงานช่วยด้วยทำคนเดียวแย่เลยเนาะ
แล้วก็แล้วก็จะมีทำแบ่งคือให้เราเราเป็นที่แล้วก็จะอ่าลูกไร่เขาก็จะมาเขาเขาไม่มีที่เขาก็มาลงทุนทำอย่างนี้ครับ
อ่า อ๋อ ถ้าเขาไม่มีที่เขาก็มาลงทุนทำ
ใช่ครับ
ในที่เรา
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวให้ให้ให้คุณเกมนะคะ พาไปชมสวนหน่อยว่า เนี่ยสังเกตพี่อ้อยสังเกตว่าสวนของคุณเกมเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือนที่อื่นเขาเลยนะ คือแต่ละต้นเนี่ยใส่ปุ๋ยพันยีราฟหรือเปล่าคะ <laughs> แต่ละต้นทำไมนี่ซูมไปให้ดูดูต้นนุ่น อันนี้คือต้นหมากนุ่นขนุน <laughs> อันนี้มะไฟ <laughs> นู่นนู่นต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นไม้แดงครับไม้แดง
อันนั้นต้นไม้แดงอ่า
ไม้แดงเต็งรังประดู่
ในนี้มีเห็นว่ามีทุเรียนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ มีทุเรียนมีเงาะ
ครับ
มีลองกองนะคะ มีอะไรนะ
อืม
มะยงชิด
ครับมะยงชิด
มะปราง ชมพู่
ชมพู่ทับทิมจันทร์อ่ามะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวเราอยากเรียกพี่อ้อยอยากไปดูมะฟงมะไฟตรงนี้หน่อย
นี่ครับมะไฟ
นะ มะพร้าวน้ำหอมก็มีนะคะ โอ้โห แล้วช่วงนี้อะไรออกบ้าง
ตอนนี้ข้าวโพดครับเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวโพดเมล็ดพันธุ์
อ๋อหมายถึงว่าคุณเกมขายเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดใช่ไหม
ใช่ครับเอ่อข้าวโพดที่ที่เขาจะเอาไปทำเมล็ดพันธุ์
อืม
เพื่อที่จะจำหน่าย
เออ เพื่อที่จะเอาไปหว่าน
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะข้าวโพดอ่ะมันชื่อพันธุ์มันอะไร
มีหลายพันธุ์ครับแต่ที่เราปลูกจะเป็นพันธุ์ห้าศูนย์
พันห้าศูนย์
หลายห้าศูนย์
อันนี้นี่นี่นี่ลำไยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
มะไฟครับมะไฟ
มะไฟนะ มะไฟนะคะตาฝาดเห็นเป็นลำไยป๊าดดูด้วย มันดกแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เราได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะหรือธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ
ธรรมชาติเลยนู่น ดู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 ซูมขึ้นไปให้หน่อยค่ะนู่นค่ะ เยอะไหมคะ โอ้โห แล้วเก็บยังไงคะ
ก็บันไดแล้วก็ปีนขึ้นไปครับแล้วก็จะใช้รถ ใช้บุ้งกีคนขึ้นบุ้งกี
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าไอ้รถ
ใช่ครับรถตัก
ไอ้ รถตักเราน่ะเหรอเราก็นั่งอยู่บนรถตักใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นไปเก็บ แล้วอย่างนี้คือกินได้หรือยัง
กินกินได้แล้วครับ
กินได้แล้วแล้วลักษณะเอาไปขายนี่คือมีคนมาเหมาสวน
ก็มีมาเหมาสวนบ้างแล้วเราก็เอาไปขายเองบ้างไปส่งตามร้านอย่างเงี้ยครับ
ร้านแถวคอนบุรีนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
อืมเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะสวนคุณเกมเขาอยู่ที่ตำเอ่อตำบลโคกกระชาย
ใช่ครับ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะอันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะ
บ้านใหม่ชัยมงคล
บ้านใหม่ชัยประยพจน์
ชัยมงคล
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 บ้านใหม่ชัยมงคล
ครับ
ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจหรือว่าต้องการอยากจะมารับซื้อผลไม้นะคะที่มีอยู่ในนี้ที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วก็ไปขายนะคะอ่าเป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้เนาะหรือเป็นพ่อค้าปลีกก็ได้นะคะก็เข้ามาติดต่อคุณเกมได้นะคะคุณเกมบอกบอก
ครับ
บอกเบอร์โทรเลยไหม บอกเบอร์โทรเลยก็ได้ค่ะ
อ่า
เบอร์โทรของคุณเกมน่ะเผื่อเขาจะมีคนติดต่อมามาซื้อซื้อผลไม้ผลไม้
ศูนย์ ศูนย์แปดห้าสี่เก้าสามเก้าสามเก้าสองครับ
ศูนย์ แปด ห้า สี่เก้าสามเก้าสามเก้าสองนะคะติดต่อคุณเกมได้เลยนะคะถ้าท่านถ้าใดสนใจอยากจะเอาผลไม้นะคะไปกินหรือว่าไปขายต่อนะคะก็ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวเราพาไปคุณเกมพาไปชมที่อื่นอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอันนี้ต้นอะไรคะ
สี่เก้าสามเก้าสามเก้าสอง ชมพู่มะเหมี่ยวครับ
ชมพู่มะเหมี่ยว มันเป็นจังไหนชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ย
มีลูกอยู่
โอ้โหนี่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  โอ้มันเป็น
เนี่ยลูก
มันเป็นลูกแดงๆเนาะ
ใช่ครับ
เออว่ะ ชมพู่มะเหมียวนี่ อันนี้ก็ใช่ลูกมัน ชมพู่มะเหมียว ปุ๊ อ๋อ ดูสิคะแต่ละต้นสูงมากเลยนู่น ไปดอแด้เลย นี่ชมพู่มะเหมียว
มีทุเรียนครับทุเรียน
ธรรมชาติเลยนะคะธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติมีต้นไม้ใบหญ้ามีกระเช้าสีดาขึ้นด้วย นู่นต้นไม้แบบคือเหมือนกับในพื้นที่นี้มันมีต้นไม้ดั้งเดิมอยู่ แล้วเขาต้นสูงมาก
ครับ
คนที่เกิดทีหลังก็เลยต้องแบบเหยียดตัวสูงขึ้นไปด้วย ถูกไหม
ใช่เพื่อต้องการเพื่อใช้แสงครับ
แสง อันนี้ต้นทุเรียน
ในการ ใช่ครับทุเรียน
นี่ทุเรียนค่ะทุเรียน ทุเรียนก็สูงนะคะ <laughs> บอกแล้วใช้ปุ๋ยยีราฟ บอกเลยใช้ปุ๋ยยีราฟ แล้ว คุณเกมนี้อยู่ในพื้นที่นี้ก็คือเอ่อเลือกใช้รถ Isuzu V-Cross ถูกไหมเป็นแคป
ครับ
พี่ว่าถามนิดนึงว่าทำไมถึงถึงตัดสินใจเลือกใช้เป็นแคป อีซูซุ ดีแม็กซ์ V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ
อ่า เดเดิมเลย ใช้รถยนต์อีซูซุ
อ่าเป็นรถเป็นรถอะไรหกล้อ
อ่า เป็นรถ กระบะครับ
เป็นรถกระบะ
เป็นรถกระบะอ่า ที เอฟ อาร์
ที่บาอูแบบนานมากเลยนะแบบรุ่นรุ่นสมเด็จเลยนะน่ะ
ครับ ครับประมาณปีสามแปด
อ่า
แล้วก็คือประหยัดครับอีซูซุเป็นรถที่ประหยัด
น่ะเห็นไหมบอกแล้วประหยัด
แล้วก็ อ่า ก็ใช้ได้ใช้ได้ดี
เครื่องทนทาน
ใช่ทนทาน
ขายต่อราคาดีไหม
ขายต่อก็ราคาดี
ขายต่อก็ราคาดีขนาดว่า ลดราคาเอ้ยลดปีสามแปด
ครับ
แต่พูดถึงถ้าเอามาขายตอนเนี้ยคนก็ยังซื้อได้ราคาสูงอยู่เลยนะ
ใช่ครับแต่คือ
เนาะ
ที่เราใช้รถคือเราเราเราไม่ได้หวังหวังในเรื่องของราคาขายต่อเพราะเราคิดว่าเราซื้อมาใช้งาน
อ่า อ่า
คือใช้ไปเรื่อย
จ้ะ
จนกว่าเขาจะใช้ไม่ได้แล้ว
มันคุ้มค่า
ครับใช่
อ่า
แล้วสภาพพื้นที่คือเราทำทำการเกษตรเนาะ
ใช่เลยดูดินสิ
ตัวตัวเดิมที่ใช้เป็นรถธรรมดาแล้วก็
จ้ะ
ถึงเอ่อก็จะมี ติดหล่มบ้างอะไรเงี้ย
มีติดหล่มบ้างเวลาเรา
ใช่เพราะว่าเป็นเป็นตัวธรรมดา
เวลาเราเข้าพื้นที่ไร่ไร่นา
ใช่ครับ
ตอนที่ฤดูฝนม
ใช่คัรับ
นอาจจะมีติดหล่มบ้างสำหรับตัวเดิม
ครับ
อ่า
ก็เลยก็เลยอยากได้เป็น โฟร์ wheel
อืมก็เลยคิดว่าเอ้ยโฟวินมันตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ครับ
สามารถที่จะเข้าในพื้นที่ที่มันเป็นอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
ใช่ครับ
เนาะ ซื้อคันนี้มาใช้คุ้มค่าหรือยังคะ
คุ้มค่าหรือยัง ยังครับ
ยังไม่ค่อยได้ไปไหน
ครับ <laughs> ครับยังยังไม่ยังไม่เจอสถานการณ์ที่แบบโหดจนเอ่อได้ได้ได้
อยู่แต่รอบๆสวน อ๋อ ได้ใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อบ่อยๆไหม
ใช้สมรรถนะ ได้ใช้บ้างครับแต่ไม่ถึงกับบ่อยเพราะยังยัง
อ่า มันยังไม่เจอพื้นที่โหดขนาดนั้นใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับยังไม่เจอโหดขนาดนั้น
จ้ะ
แล้วก็ที่เลือกแคปก็เพราะว่า เรายังต้องการพื้นที่ในการบรรทุก
อ๋อเพราะว่าแคปจะตอบโจทย์เรื่องพื้นที่การบรรทุก
ใช่ครับ
ใส่ปุ๋ยได้ใส่มะพร้าวได้ในปริมาณที่มากเอาผลผลิตจากไร่ออกไปขายข้างนอกได้ก็คือบรรทุกได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเป็นสี่ประตูมันก็อาจจะตอบโจทย์เรื่องของพื้นที่นั่งของผู้โดยสารแต่เผอิญว่าอยู่กันสองคนตายาย
ใช่ครับ ใช่ และ รถเก๋งก็มี
<laughs> รถเก๋งก็มีอ่ะถ้าเกิดจะมีคนนั่งเยอะก็ไปเก๋งก็ได้ถูกไหมก็เลยเอาแคปดีกว่าอันนี้ก็ตัดสินใจถูกต้องแล้วใช่ไหมคะในความรู้สึกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าขอบคุณคุณเกมมากนะคะที่ตัดสินใจเลือกใช้อีซู ไปดูรถของคุณเกมสักหน่อยหนึ่งไหมว่าตอนนี้ อยู่ที่ไหน
ครับ
อ๋อ และนี่นะคะก็คือเป็นรถของคุณเกมคันนี้ที่เล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เพิ่งออกไปไม่นานนี่เองเนาะ รุ่นปีที่แล้วของเราซื้อปีที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ สิงหาคม
คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max V-Cross นะคะ รุ่น สอง ประตูนะคะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงเลยนะคะ คันนี้นะคะก็คือเครื่องยนต์ อยู่ที่ สามพัน เครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ ที่รอบต่ำเพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ก็คือกำลังมาเร็วนะคะ เร่งแซงดี อัตราเร่งแซงดี และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นสไตล์ของ V-Cross หรือว่ารถที่ต้องเอาไปลุยเนี่ย แล้วก็มีพื้นที่บรรทุกเยอะๆอย่างนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราแบกปุ๋ย ขนบรรทุกปุ๋ยหรือว่าสินค้าเกษตรนะคะ ตัวนี้มีแรงบิด ที่รองรับนะคะ สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที สังเกตไหมคะว่าจะมี High Flat Torque ด้วย ก็คือว่าเวลารอบเข้ามาเนี่ย เขาจะให้กำลังที่สูงและสูงต่อเนื่อง นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะได้เรื่องของกำลังการออกตัวการปีนไต่นะคะ เข้ามาดูในรถสักแป๊บหนึ่ง
ลกหน่อย
อ่า อันนี้คือรถใช้งานจริงๆนะคะ เราไม่แบบมีการชัดเซตฉากแต่อย่างใดนะคะ เป็นการใช้งานนี้เป็นแคปเปิดได้ อ่า เป็นแคปเปิดได้นะคะ บ่งบอกถึงว่าเป็นรถของเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเกษตรกรตัวจริง <laughs> มีจอให้ด้วยนะคะอ่ามีจอให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีหลักๆเลยก็คือตัวนี้เลย จะมีปุ่ม ตัว Terrain Command นะคะ หรือปุ่มสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อน จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนนะจะจะสงสัยว่าอ่ะแล้วการขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มันต้องขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาไหม มันจะกินน้ำมันหรือเปล่านะคะ กินน้ำมันไหมคะคุณเกม
ไม่ครับเราสามารถเลือกได้
ไม่นะ ขับสองก็ได้
ใช่ครับ
เออเวลาเราขับเส้นทางปกติเราก็ขับไปขับเคลื่อนสองล้อ แล้วถ้าเวลาฝนตกถนนลื่นหรือว่าเราอาจจะขับทางที่มันเป็นขี้เขาเรียกว่าเออ หินเป็นเป็นหินเป็นกรวดอ่ะ เราก็เปลี่ยนเป็นโหมดการขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูง
ครับ
แต่ถ้าถ้าเราจะแบบลุยน้ำลงห้วยเข้าไร่ให้เปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เราก็จะได้เรื่องของการ save น้ำมัน แล้วก็กำลังเวลาเราต้องลุยด้วยถูกไหมคะ
ครับ
แล้วรุ่นใหม่ของเรานะคะจะมี diff lock ด้วยนะคะอ่าอันนี้คือแบบกิมมิกเลยนะ จะสังเกตไหมคะว่ารถของคุณเกมน่ะ จะไม่ได้เดิมๆใช่ไหมคะคุณเกมแต่งอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็จะมี คิ้วล้อกับ แหลก
นี่นะคะ
ครับ
จะใส่เดิมๆจะไม่ได้มีตรงคิ้วล้อตรงนี้ให้นะคะ แต่นี่ก็คือคุณเกมบอกให้พี่ออยนะคะ ก็คือใส่คิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย ไม่มีใครใส่แค่ข้างเดียวหรอกถูกไหมเออก็ขายทั้งสี่ด้าน แล้วก็มีโล sport bar มี roll bar ให้ด้วยนะคะ
ครับ โลบา
อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไร Hamer ชนะนี่ อันนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นคลาสสิกของ Hamer เขาเลยนะคะ อันนี้พอใส่มาแล้วแบบดูดีมากสวยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ด้วยก็คือว่ามีการ เปลี่ยนเป็นล้อ
ล้อแม็ก
เป็นล้อแม็ก อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยเป็นล้อ ซีรีส์ยังไง
อ่า ของเลนโซ่ครับ
เป็นแม็กเลนโซ่
ครับเลนโซ่
เป็นแม็กเลนโซ่ อันนี้เขาเรียกว่าลายเลยคะ
อ่า
จักรลายอะไรดอก รู้แต่ว่า
จำ
<laughs> เป็นสี
จำลายจำชื่อไม่ได้
สีเหลือบเหลือบ มันเป็นสีเหลือบเหลือบสีทองนะคะ
ครับ
ตัดกับดำนะคะ อ่า ตัวนี้ของเลนโซ่นะคะ อ่า แล้วก็ยางของนี้เป็นยางดันลอป
นั่นหรอก
เป็นไง เข้ากับรถเลยใช่ไหมคะ นี่แต่งแค่นิดเดียวก็หล่อเราเอาการขนาดนี้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคุณเกม จ้ะ อันนี้คือว่าเป็นตัวท็อปสุดของแคปของเราเลยนะ โอเคสำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อเขาเรียกว่าวิวสวยๆนะคะ ไปทดลองขับ ให้เห็นวิวให้เห็นน้ำอะไรทั้งนิดหน่อยละกันเนาะ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดที่มีลักษณะการใช้งานแบบคุณเกมนะคะ สามารถที่จะเลือกรถที่ตอบโจทย์ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าท่านมีรถเก๋งอยู่แล้ว มีขับเคลื่อนสองล้ออยู่แล้ว แต่ว่าที่มีอยู่ในบ้านอ่ะ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เวลาฤดูฝน แล้วเราต้องเอารถเข้าไร่เข้าสวน ไม่ต้องใช้รถไถมาลากยากนะคะ ก็อาจจะ อาจจะเขาเรียกว่ามีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คืออยากให้ พิจารณาตัว Isuzu D-Max V-Cross ของเราด้วยนะคะ ซึ่งของเราจะมีทั้งกับ ตัวแคปยกสูงนะคะ แล้วก็สี่ประตูยกสูงนะคะ แล้วซึ่งสี่ประตูเนี่ยของเราจะมีทั้งหมดสี่เกรด สามเกรดสิโทษทีมีสามเกรดนะคะ มีเกรด Z เกรด แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์ V-Cross Max ก็คือแต่งให้รอบคันด้วย ท่านใดอยากจะได้แบบเขาเรียกว่าสไตล์ original หรือว่าอยากจะตกแต่ง เป็นสไตล์ออฟโรดแบบ full off road เลย อันนี้เราก็สามารถจัดรวมไปราคารถ แล้วก็ดาวได้นะคะในราคาพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อออยกลับมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 แปด นะคะ ทักแชททักไลน์หรือโทรหาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆฝากไว้ให้ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอขอบพระคุณคุณเกมนะคะแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าสนใจอยากจะได้ผลไม้อร่อยๆไปรับประทานหรือว่าเอาไป ไปขายก็ได้นะคะ เป็นพ่อค้าคนกลางติดต่อคุณเกมมาได้เลยนะคะ บ้านใหม่ชัยมงคล ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs>